อ่ะทีนี้เรามาดูกันสั้นๆ เลนส์ kit ติดกล้องเงี้ยมันถ่ายได้ไหมอันนี้ลองติดกล้อง G100 นะครับคือมันก็ถ่ายได้ครับเนี่ยดูภาพจากเลนส์ kit คือสีมันก็สดแล้วก็ภาพก็ใช้ได้คือมันก็ไม่ได้คมเป๊ะคือความคมมันขึ้นอยู่กับหลายอย่างนะอย่างเช่นตอนนี้เข้า Lightroom เนี่ยมันความละเอียด20 ล้านนะครับตอนนี้คือซูมไปแล้ว 200% นะ เนี่ยซูมไปแล้ว 200% ในขณะที่จอผม 4K นะครับมันก็แค่ไม่ได้ละลายหลังแค่นั้นเองแต่สีสันของเลนส์ kit ก็จะเป็นแบบนี้สีของพานามันก็จะเน้นความสดนะครับเวลาผมไปเซตระบบไลน์ให้พ่อค้าแม่ค้าหลายคนปกติก็คือจบที่เลนส์ kit นั่นแหละเพราะว่าเขาไม่ต้องการละลายหลังอะไรมากแล้วก็สีมันก็จะคมสดนะครับ เนี่ยเห็นไหมเล่นกับแสงกับเงาก็ได้ถ้าเกิดยิ่งเวลาเราถ่ายกับ background ตันๆแบบนี้ยิ่งไม่ต้องการละลายหลังเลยก็ใช้งานได้นะครับ ISO 200 อยู่แล้วตอนกลางวันนะครับ เนี่ยแล้วก็ไปถ่ายย้อนกับกระจกขึ้นมาก็ถ่ายได้ภาพก็สวยคมดีนะครับอันนี้ซูมสุดที่ระยะ 32 เลยนะต้องการ crop frame นะครับ f 5.6 เลย ISO ต่ำสุด 200 นะครับเนี่ยถ้าซูมสุด 100เนี่ยซูม 200 ก็จะเป็นแบบนี้ ซูมเยอะ 300% ก็จะเป็นแบบนี้ ปกติเราไม่ได้ซูมมันขนาดนี้นะครับ 100% เป็นแบบนี้ สำหรับผมใช้ได้แล้วนะครับเลนส์ kit ก็คือสวยงามเห็นไหมนี่ตัวผมยังติดกระจกอยู่ตรงนี้อยู่เลยนะครับคือขอแค่มีแสงอะถ้ามีแสงนะครับเลนส์ kit ก็สวยนะครับเลนส์ kit ก็สวยขอแค่มีแสง อย่างเงี้ย background สวยแสงสวยถ่ายยังไงก็สวยช่างภาพเก่งด้วยนะครับน้องจูนะฮะภาพกว้างๆเป็นแบบนี้ใช่ไหมเราก็ซูม crop เข้ามาให้มันเหลือแต่แบบนี้ ก็สวยแล้วนะครับยิงเอาให้แสงมันเข้าหน้านางแบบ pose สวยๆสีตัดให้นางแบบใส่เสื้อผ้าสีอ่อนๆมาให้มันเข้ากับ mood and tone ของสถานที่นี้จบนะครับ สวยงามแค่นั้นเอง นี่คือเลนส์ kit